สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ฮันนี่จะพาดูสวนผักหลังจากที่ผ่านความหนาวนะคะ มันจะมีต้นพืชบางชนิดที่แบบใบเขาโดนความเย็นแล้วก็จะเหมือนเราเอาผักแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วมันตายตายนึ่งนั้นนะคะ แล้วก็ฮันนี่จะย้ายต้นพริกลงกระถางแล้วก็เอาไปเก็บบนบ้านค่ะ ตามริมหน้าต่าง หรือตาม เอ่อ ห้องที่เรามีที่ว่างอะนะคะ เพื่อให้เขาได้อยู่รอดและมารอชมกันนะคะว่าเขาสามารถผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ไปจนถึง เอ่อ สปริงอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เพราะตอนนี้ต้นพริกที่ฮันนี่ปลูกมันออกดอกออกผลเยอะมาก แล้วฮันนี่เลยเสียดายไม่อยากปล่อยเขาอยู่กับที่หนาวเย็นนะคะ ก็เลยลองใส่กระถางดูทุกๆปีก็เคยทำนะคะ แต่เพียงแต่ทุกๆปีเนี่ยต้นพริกของฮันนี่มันไม่ค่อยงาม แต่ปีนี้มันงามค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยก็ตอนนี้เดี๋ยวฮันนี่จะมาเลือกกระถางนะคะ เอ่อ ใบเล็กๆสำหรับต้นพริกที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ส่วนต้นใหญ่ฮันนี่จะใส่กระถางแบบนี้คือสีน้ำตาลนะคะ มันค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ฮันนี่ก็ย้ายไปหมดแล้วก็คงเหลือใหญ่ไม่กี่ต้น แต่ต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวฮันนี่จะใส่อันนี้มีค่อนข้างจะหลายต้นอยู่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะฮันนี่คิดว่าเจ็ดกระถางก็น่าจะพออยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองถ้าเกิดว่ามันไม่พอหรือขาดยังไงเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่นะคะ ภาพแปลงผักตอนปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้ฮันนี่เอาต้นบุชเก้ออกไปแล้ว นี่ก็แตงกวาเหี่ยวเลย มีต้นพริกค่ะ ตะไคร้กำลังงามเลย แตกกอแตกหน่อเยอะมาก อืม เดี๋ยวต้นพริกต้นนี้นะคะ ฮันนี่จะใส่กระถางใหญ่ และส่วนต้นเล็กๆพวกนี้ เราจะเอากลับไปใส่กระถางเล็กค่ะ เห็นไหมคะ มันมีดอก มันมีเมล็ดด้วย นี่นะคะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวจะหากระถางใหญ่เขา ผัก อันนี้คือรื้อไปแล้วหลายต้นเลยค่ะ หกต้นนะ เดี๋ยวจะเอาไป เดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูข้างบนบ้านนะคะ ต้นถั่วมะเขือเทศ ดูความเย็น เน่าเลยนะคะ อันนี้เรายังเขาชอบอากาศเย็น เดี๋ยวเราค่อยเด็ดแขนงยอดเขากินนะคะ อย่างนี้สวย อร่อยค่ะ หวานกรอบมาก อ่า อันนี้ก็เป็นฟักทอง ฟักทองรู้สึกปีนี้จะติดสองลูกนะคะ ลูกก่อนที่เหมือนจะติด แต่ก็เหี่ยวแห้งเน่าตายไปค่ะ นี่ค่ะมีลูกนึง แล้วก็นอกรั้วตรงนู้น ฟักทองอีกลูกนึงอยู่นอกรั้ว <laughs> ส่วนลูกนี้อยู่ในรั้ว นี่ค่ะ ขอให้รอดนะ ปีนี้เขาจะกินเธอแล้ว แล้วเดี๋ยวอันนี้ฮันนี่จะเก็บยอดฟักทองเอาไปกิน ส่วนผักบุ้งของเราก็น่าสงสารมากตอนกำลังงามเลยค่ะ แต่ว่ามาโดนความเย็นซะก่อน เดี๋ยวฮันนี่เอาจะไปเอาผ้าสีขาวมาคลุมเพื่อปรับอุณหภูมิให้เขาดูซิว่ามันจะฟื้นไหม ต้นนี้กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าจะย้ายลงกระถางดีไหม กะเพรากะเพราไปก่อนละค่ะ นี่ต้นเล็กพวกนี้ฮันนี่จะพริกต้นเล็กพวกนี้จะย้ายเข้าใส่กระถางให้หมดเลย งัดแบบนี้เลย ห่างต้นสักฝ่ามือนึงนะคะ ให้รากเขาขาดน้อยที่สุดเลยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ฮันนี่จะเอาไปใส่กระถางอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฮันนี่ก็จะทำให้ดูนะคะ พอดีฮันนี่ไปหาเจอกระถางใบใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็ใบเล็กเพิ่มอีกห้าใบนะคะ แล้วเดี๋ยวฮันนี่จะไปถอนต้นเล็กๆขึ้นมาปลูกต่ออีกนะคะ นี่คือดินที่ฮันนี่ซื้อมาจากโฮเฟอร์นะคะ เอาไว้สำหรับกรณีที่ปลูกใส่กระถางอะค่ะ มันจะได้แบบมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ เพราะว่าในกระถางเนี่ยพื้นที่เขาเล็ก การหาธาตุอาหารของเขาก็จะไม่ค่อยมีเหมือนตามดิน ก็เลยต้องซื้อลงทุนนิดนึงค่ะ เพราะเราปรุงดินเองยังไม่เก่งพอนะคะ เดี๋ยวฮันนี่จะทำตัวอย่างนะคะว่าทำยังไง อ่า อันนี้นะคะ ต้นพริกที่ฮันนี่ไปขุดมานะคะ ก็ตอนแรกเราก็เอาดิน ดินถุงอะค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีสารอาหารที่เพียบพร้อมสำหรับต้นไม้ในที่จะปลูกในกระถางค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาดินใส่ลงไปที่ก้นกระถาง สักหนึ่งส่วนสามนะคะ เสร็จแล้วฮันนี่ก็จะเอาพริกต้นที่ฮันนี่ต้องการจะลงเนี่ย ใส่ลงไป เฮิบ วิว <laughs> รู้ได้เลยแค่นี้เอง ไม่ต้องปราณีกันแล้วค่ะ เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้องอยู่ให้รอด อ่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เติมดินของเขาเองเนี่ย ลงไป อีกส่วนหนึ่งค่ะ นี่คือดินที่ฮันนี่เอามาจากข้างล่างนะคะ ส่วนหนึ่ง โอเค รอก่อนนะ จากนั้นเราก็เอาดินจากในถุงนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มค่ะ ค่ะ นี่เลย งั้นนี่ว่าพริกต้นขนาดเนี้ยมัน มันค่อนข้างจะอึดนะคะ เรา ไม่ต้องประคบประหงมมาก มันก็ขึ้น มันก็อยู่ได้ค่ะ โอเค นี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งต้นค่ะ แล้วเดี๋ยวฮันนี่จะทำต่ออีก หลายต้นเลยค่ะ เป็นสิบเลย เสียดายค่ะ บางคนอาจจะสงสัยทำไมไม่เพาะใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ไปเลยในปีหน้า บางครั้งเพาะใหม่ในปีหน้าเนี่ยกว่า กว่าอากาศมันจะมาอุ่นอีกครั้งนึง กว่าจะเพาะต้นกล้าขึ้นน่ะนะคะ มันบางทีมันช้าเกินไปอะค่ะ แต่ถ้าเรามีต้นเก่าๆแบบนี้ เราเอ่อเก็บใส่กระถาง แล้วพอถึงฤดูกาลปีหน้าที่อากาศอบอุ่นอีกครั้งนึง พอเราลงนำไปลงดินนะคะ มันก็จะขึ้นเร็ว มีดอกเร็ว ได้ผลผลิตเร็วกว่าที่เราจะไปเพาะตั้งแต่เมล็ดอะค่ะ แต่ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลน่ะนะคะ บางคนเขาอาจจะเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วขึ้น ขึ้นได้ดี ก็สามารถปลูกทันเวลาค่ะ แต่ของฮันนี่เนี่ย มักจะมีปัญหาเรื่องเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วปลูกไม่ทันค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ยังไม่ทัน ฤดูร้อนก็หมดไปแล้ว แต่เราเพิ่งจะได้เมล็ดพันธุ์ในช่วงฤดู เอ่อ เขาเรียกอะไร Autumn มันหนาวเกินไปสำหรับต้นพริกนะคะ เขาอาจจะตายได้ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งของฮันนี่นะคะ ที่ทำไมฮันนี่ถึงต้องมาเก็บ เอ่อ ต้นพันธุ์เก่าที่มันออกดอกออกผลแล้ว แล้วก็เอามาใส่กระถาง ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเกิดเราไปเพาะตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ เอ่อ โรยเมล็ดเนี่ย บางครั้งมันก็ได้ผลดี บางครั้งก็ได้ผลช้า ดังนั้นสำหรับฮันนี่ แนวทางของฮันนี่ก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าจะมาลองดูว่าได้ผลผลิตเร็วกว่าไหม แล้วถ้าเกิดเร็วกว่ายังไง ปีถัดไปฮันนี่จะได้ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวฮันนี่ขอตัวไปทำต่อนะคะ แทนแทน เสร็จแล้วค่ะ งามไหมคะ ถึงเขาจะแคะแกร็นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เอ่อ ในช่วงฤดูร้อน หรือช่วงสปริงนะ อากาศดีๆเนี่ย เขาจะ โตเร็ว แล้วก็มีดอกมีผลให้เราได้อีกนะคะ ดูต้นนี้สิคะ น่ารัก ค่ะ โอ้ ได้หลายต้นเลยค่ะ จริงๆยังมีเหลืออีกนะ แต่เดี๋ยวฮันนี่จะต้องไปหากระถางเพิ่ม แล้วก็ต้องไปหาพื้นที่บนบ้านให้เขานะคะ ว่าจะเก็บไว้ตรงหน้าต่างไหนได้บ้าง แต่จะไม่เก็บในห้องนอนนะคะ จะเก็บในห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ เอ่อ ห้อง living room ค่ะ นี่ค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เล็ก แล้วก็ สองใหญ่ แล้วอันนี้เป็นน่าจะเป็นปาปริก้าค่ะ ซื้อมาจาก เอ่อ คือต้นพันธุ์มาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตโฮเฟอร์นะคะ แต่ว่าดูสิ ยังไม่ทันได้กินเลย อากาศก็มาเย็นซะแล้ว แต่วันนี้แดดดีค่ะ เดี๋ยวฮันนี่จะปล่อยเขาไว้ข้างล่างก่อน นี่ค่ะ ต้นพริกที่ฮันนี่ เอ่อขุดออกมาจากแปลงนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงริมหน้าต่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูริมหน้าต่างห้องน้ำนะคะ ค่ะสองต้นนี้เอาไว้ในห้องน้ำนะคะ ริมหน้าต่าง อันนี้นะคะ ตอนมันอยู่ข้างล่างมันไม่ มันไม่ยอมแดงค่ะ พอเอามาขึ้นข้างบนมันแดงแล้ว สวยมากเลยค่ะ นี่คือที่ฮันนี่ไปขุดมาจากแปลงข้างล่างนะคะ เก็บเอาไว้ให้พ้นหน้าหนาว แล้วเดี๋ยวค่อย ทำเสาแล้วก็เอาไปลงดินใหม่ค่ะ กระถางตรงนี้ก็ เอามาไว้ที่ริมหน้าต่างของห้องอาบน้ำนะคะ เห็นไหมคะต้นนี้พริกแดงแล้ว